คำเตือนนะครับ deck ที่ท่านจะได้เห็นต่อไปในคลิปนี้ก็ไม่ใช่ deck tier หนึ่งนะ ก็เป็น deck tier สอง tier สามเลยประมาณเอามาเล่นให้ดูกันสนุกสนุกครับ แล้วก็ผมกำลังจะเพิ่มช่วงใหม่ลงมาในคลิปวิดีโอนะ ก็คือจะมาอธิบายคร่าวๆว่า deck มันทำงานยังไง ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงในวิดีโอถัดๆไป ก็ deck นี้นะครับเป็น deck สไตล์ combo โอ ดี เค นะครับ Riven Draven ที่เล่นคู่กับ Bilgewater นะ ใส่การ์ดอย่างตัว Abyssal Guard แล้วก็ตัว Emerald Shelly เข้ามาเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่า deck นี้มี spell ถูกๆ เยอะมากๆจาก Draven แล้วก็ Riven นะครับ Draven ก็เสกขวานให้เราได้ ส่วน Riven ก็เสกชิ้นส่วนดาบให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเล่นคู่กับตัวอย่าง Abyssal Guard ได้ดีมากๆ เพราะว่า Abyssal Guard จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่เราร่ายเวทแถมเรายังสามารถติด Overwhelm ให้ Abyssal Guard ได้ด้วยใน deck นี้นะครับ ก็เป็น combo คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ชอบไม่ชอบยังไง feedback ไปได้ข้างล่างครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม มา Draven Riven Draven Riven save ได้เนาะเอ้ยเก็บเก็บไอ้นี่ได้เนาะผมว่า ตีด้วย Abyss Guard Attack มากกว่าเจ็ดสามครั้งจัดไป จัดไปครับ เราเก็บ Survival Skill เนาะ Match up Match up นี้ Survival Skill สำคัญ ได้ Burning Death มาก็ so good
Oh, I've never met anyone like you.
Burning Death มาก็ good อยู่
If you want something done right, let me do it. Fix and distract.
โอ เค
Trick is to swing hard. The party has arrived. From all the regions we are one. Watch and learn.
ทำไปเล่นนะเนี่ยเรา เรามีโอกาส โอ ที เค นะเนี่ย มีโอกาส โอ ที เค เร็วๆนี้ แม่นๆ สวยอยู่ โดนนกถือว่าสวย ลากเราไม่ได้ ผมผ่านอย่างเดียวเนาะ ผ่านล้อเล่น ล้อเล่นสวนอย่างเดียวดีกว่า เพราะว่ามือเราตอนนี้โคตรจะ reactive
Smash 'em to bits.
Hey, buddy, what you doing?
เอาอะไรแต่ขึ้นมาดีเหรอ เออป๊อปปี้อ่ะ ป๊อปปี้ลูลู ถ้ามีราลี่ก็คือเราระเบิด
Gotta go with the flow.
ยัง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 ไม่ระเบิด โอเคแล้วเธอหน้าเธอหน้าเราปิดมันได้ไหม เธอหน้าคุณว่าผมปิดมันได้ปะ
Let's put
โคตรมา โคตรมา โคตรจะรุนแรง คอสสี่ไปนั้นทำอะไรได้อ่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเวทที่ได้ในแต่ละ turn เชื่อ deck นี้มันเต็มไปหมดเลยวะ deck นี้มันเต็มไปหมดเลยวะ deck มันไม่เก่งไม่ใช่เหรอวะ โอ้ my
Join the hunters, they said.
มี deck แก้ทางนามิไหมก็พวกพวกเฟรยอดน่าจะแก้ได้ครับเหมือนตอนที่ผมเล่นอ่ะอ่าไอ ไอตัวสเวนเซจูอ่ะก็พอแก้ได้นะ พอแก้ได้
Show the hunters.
สวัสดีครับริวเมธาสิทธิ์ครับวันนี้ deck อะไรอ่าเดรเวนริเวนนะผมเดรเวนริเวนใส่แพ็กเกจของบีวอเตอร์มาพวกไบบัฟต่างๆพวกเชลลี่อะไรพวกนี้เชลลี่แล้วก็อบิซอลการ์ด
I have the best job.
เรียพอแก้พวกนามิได้ไหมก็น่าจะได้มั้ง on paper น่าจะได้แต่ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน โอเคเกมนี้
Is a
curve เดือด
must learn to bear.
เกมนี้ curve เดือด รู้แค่นี้ แล้ว turn ห้าเราเชลลี่ แล้วบอร์ดเราก็จะเบิ่มเบิ่ม
Embrace the current or be swept away. I am the tide caller.
แม่ง level up ไวชิบหายเลยนะ
The darkness.
Let's do this.
เอ้โอเค take เยอะไปนะเพื่อน take เยอะไประวังจะหนาว
Let the tide carry you.
แล้วไหมแล้วแม่งเสกได้แม่งเสกได้ตัว elusive อีกตัวหนึ่ง I fucking love this. I love this so much.
Ride the surging tide. Wash away.
Nothing escapes my. Got an axe with your name on it.
No looking back. I never surrender. Let the tide carry you. Rise with the surf.
Turn หน้าเราได้ไหม turn หน้า turn หน้าเราเดือดอยู่ปะเนี่ย
I am stronger than the darkness within me.
ตอนนี้เราเดือดปะให้
Ride the surging tide.
อ้าวยิงนู่นเหรอไม่ไม่ไม่ยิงเชอรี่เหรอไม่ไม่ไม่ยิงเชอรี่เหรอโอเค
Raven.
เที่ยตอนแรกใจกำลังจะแป้วเลยใจกำลังจะแป้วนึกว่าเชอรี่จะโดนยิง
I am reborn.
ไม่ยิงเชอรี่ก็หล่าอะไรเพื่อน
Ride the surging tide. For the lost.
ละอะไรล่ะละอะไรล่ะ
Leave me be.
ก็ละเบิด ก็ละเบิดเยี่ยมาเลย
At last, a way forward.
No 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 โอ้ยเชี่ยทำไมเจอแต่เด็กไม่เก่งวะเนี่ย โอ้ my god ทำไมเจอแต่เด็กไม่เก่งวะ
See the world. It's my time.
I was born in battle and raised by war. Got me.
I'll show you this.
อ่ะมา แต่คือเอาเอาจริงมากเท่าเท่าที่เล่นมาสองสามตานะ deck เรา deck เราบุกไวกว่ามาก บุกไวกว่า deck เขามากนะ มากถึงมากที่สุด
I have the best job.
เนี่ย turn turn หน้าเราเดือดแล้วเนี่ย turn หน้าเรา tempo เชลลี่ลงไปแบบเดือด หรือว่าบิโซกาบิโซกาไม่เก่งเนาะเชลลี่เก่งกว่า
Fleet Admiral Shelly reporting for duty.
โคตรเดือด
Finally, some action.
โอเค save ได้อีกอ่ะเออ กาโม
Still much to answer for.
แล้วเราเดือดอ่ะดิ เพื่อนทำไงฟื้นอ่ะ <laughs> กดไล่ spell แล้วก็ออกมาอีกทียอมแพ้ไปแล้วไอ้เชี่ย ไล่ spell มาอีกทียอมแพ้ไปแล้วไอ้เชี่ยมายากล หรือจะเป็น deck ที่สู้นามิได้เออ deck deck มันบุกไวกว่านะเว้ยถ้าถ้า curve ถ้ามันจั่วเรเว่นจั่วรีเว่นเงี้ย deck มัน curve ดีแล้วมันบุกได้ไวกว่า แต่คือทางนี้ทางนั้นต้องจั่ว <laughs> จั่วสองตัวที่บอก อืม เป็น Bandle Piltover ว่ะ Bandle Piltover
Nothing like the great outdoors.
หมายความว่าไม่มี buy save
I'll scout ahead.
พี่จีนถือหุ้นเกมเขาขี้งก คำว่าขี้งกนี่หมายหมายถึงอะไรอ่ะผมผมไม่ไม่ get ถ้าขี้งกจริงป่านนี้ แอล อาร์ ต้องซื้อแพ็คเหมือนเกมอื่นแล้วดิจริงปะ ถ้าขี้งกจริงป่านนี้ไม่มีหรอกเก็บกล่องรายสัปดาห์เก็บกล่อง Legion Road ไม่มีอะเติมซื้อเอาอย่างเดียว ถ้า แอล อาร์ ขี้งกเกมอื่นเรียกอะไรอะ
Heart and blade both broken.
Observe and learn.
Poison Dart เราเก็บเวทเก็บเวทไปเล่นกับเชอรี่ดีกว่าเนาะ เวทไปเล่นกับเชอรี่ ตัวนี้วิโซการ์ด
I am stronger than the darkness within me. Approaching suspects.
เธอหน้าเราบุกเดือดอยู่เนี่ย
Fly.
นี่ไง ตีเจ็ดแบบเดือด
I'll recite your rights.
แล้วถ้าเธอหน้าเราตั้งเชอรี่ได้อีกตัวแล้วก็ แล้วก็อยู่ให้รอดอ่ะชนะเลย ตั้งเชอรี่ให้ได้อีกตัวแล้วก็อยู่ให้รอด โอเค โอเคเคลียร์ไปตัวหนึ่งโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Let's investigate.
Laying the groundwork.
art เต็มโคตรเกเรอ่ะ ตัวมันไม่เท่เลยอ่ะ ตัวมันน่ากลัว บุกเร็วกว่าป๊อปปี้เปล่า อืม ป๊อปปี้ไวกว่า รู้สึกว่าป๊อปปี้ไวกว่า อันนี้ต้องมาเสียเวลาไล่ spell set นู่นเซตนี่ยุ่งยาก ป๊อปปี้แค่ลงลงลงตีตีตี แต่ถ้าถ้าถามเรื่องความแรงอ่ะ ถ้าถ้าอันนี้มันติดตามที่มันต้องการ ต้องการจะเล่นอ่ะ อันนี้แรงกว่า แรงกว่าเยอะเลย
Practice, as they say, makes perfect.
อืม
Fear what thrives in shadow.
Fly to them on broken wings! I am reformed.
โอ้โหดแรง เดี๋ยว turn นี้เราให้เชลลี่ buff ได้ด้วยอีกรอบหนึ่ง ได้ไหมกิตเรเล่นเล่นราด โคตรแรงเฮียดูดิเบิ่มเบิ่มอ่ะ แล้ว deck นู้นไม่มี freeze ด้วย เพราะว่าไม่ได้เล่นกับเฟรยอด
Forged demons.
แต่ปัญหาคือมันจะมีเซตสามหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามันมีเซตสามหนึ่งเราเราระเบิด ว่าเราจะปิดปิดไม่พอ เรามีโอเวอร์เวมตัวเดียว
Violence to end violence.
มีเซตสามหนึ่งมั้ยเนี่ย
Thin.
โอไมวาโม ชินเดรุ เดือด deck มันเดือดอยู่นะครับ อันนี้ quest quest น่าจะผ่านแล้วเนาะ Abyssal ตีแบบเบิ่มๆ
A way forward.
โอเค นี่นี่นี่ deck ชนะทาง deck ชนะทาง deck นี้ deck เราชนะทาง deck เขาครับ นี่ไงมาละ พอเจอ deck เจอ deck นามิโซอี้ปุ๊บแชมป์มาเลย แชมป์มาแบบเดือดๆเลย อืม ทิ้งทิ้งตัวหนึ่งเนาะ หาริเวนอ่ะ อยากอยากได้ริเวนด้วย โอเค อันนี้ก็สวย หนึ่งสองสามก็สวยอยู่
I'm cold, I'm hungry, and there's rocks in me boots.
หนึ่งสองสามสี่ก็สวยอยู่ครับ Abyssal อ่อนไหมก็เติม damage ได้ดีครับ เติม damage ได้ดี ใน deck นี้นะนะ
Crumbling under what it doesn't understand, silly!
I won't let my home be swallowed by darkness. Hello, new best friend. Let the tide carry you.
It's Draven time.
Ride the surging tide.
Finally, some action.
Catch! It's gonna blow!
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแม่งโคตรแม่นเลย แม่นจังเลยครับเพื่อน
Let the tide carry you.
ดีนะไม่โดนตัวนี้ด้วย โดนตัวนี้ด้วยนี่ร้อง ร้องหนัก ร้องหนักก็บอกเลย
Rise with the surf. Keep up, keep up. Let the tide carry you.
Oh, I hope that wasn't good.
ไม่น่าตีอยู่แล้วมั้ยโอเค เอาวิโซกาดแบกกูด้วย แบกกูด้วยวิโซกาดแล้วแม่งก็จะได้สตันไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งเก่ง
Rise with the surf.
แม่งเป็นผู้เล่นที่ดี
What's up, fuckers?
บอกละไอ้เหี้ย
Let the tide carry you. Sweet as a jelly. I will find the moonstone. I will save my people.
To serve the greater good.
เออ
Times of crisis, an aspect descends to herald the reshaping of worlds. And get Ride the surging tide. Oh, rise with the surf.
Shift time! Ride the surging tide!
โอเค เธอหน้า เธอหน้าเราอาจจะปิดได้
Ancient new
ผมต้อง open เลยเว้ย
Let the tide carry me.
แล้วถ้าตรงนี้ไม่ตาย แล้วมันเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้ ผมมีอีกท่าหนึ่ง มีอีกท่าหนึ่งตรงนี้
Rise, little surf!
อย่างนี้เลยปะโอเค แล้วถ้ามึงสุ่มได้ Whirling Death มึงจะเก่งเกินไปละไอ้เหี้ย Let's go Let's go เชี่ยมันของจริงว่ะเด็กเนี้ยมันของจริงว่ะ bro มันชนะโซอีนามิแบบ เอ้ยโซอีนามิ what the fuck โซอีนามิเชี่ยโซอีนามิ what the fuck มันชนะโซอีนามิแบบอะไรอะแบบเดือดอะแบบเดือดอะให้คะแนน deck นี้หน่อยสิบเต็มสิบไปเลยครับ ขอบคุณคุณต้นหนสำหรับสำหรับ list ดีๆ เดี๋ยวไปแปะให้ในโมบายลิติก่อน นามี่ของสักครู่ก่อนจากกันไปครับผม มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Ember ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้น ลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเอง รวมไปถึงวัตถุดิบวัตวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบา แต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียว ส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทได้เลย และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับโบร